กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตัวเกมก็อยู่ผมมาเกมใหม่นะผมจะเรียกชื่อว่า The Strongest แล้วกันนะฮะเซกานะซาเก้ เรื่องไงนะไอ้ชื่อโคตรยาวอ่านยากนะฮะผมต้องพึ่งสลีเอานะฮะใครอยากอ่านให้มันตรงแล้วแต่ก็ผมขอเรียกว่า The Strongest ดีกว่าเนาะ ยังไงก็ง่ายๆนะฮะชื่อมันยาวเกินนะฮะโหลดได้แถบๆนะฮะ คือมันเปิดแล้วนะฮะเปิดตั้งแต่เมื่อวานก่อนแล้วแต่ตอนนี้ มันมีปัญหานะครับผม มันบอกว่าเลื่อนการเปิดไปเลยนะฮะแล้วก็หายไปเลย แล้วก็กระตุกกระตุกนะฮะก็ ตอนนี้เขาก็ทำ ใหม่แล้วนะฮะหายกระตุกแล้วนะ ก็สามารถมาเล่นกันได้เนาะไม่ต้องต่อ VPN นะฮะเป็นเกม IP การ์ตูนชื่อดังนะฮะ ซึ่งน่าเล่นมากตัวละครน่ารักแบบนี้เลยนะฮะ ไม่รู้ว่าจะมีกี่วงกี่วอหรือเปล่านะเดี๋ยวผมก็คอยจะเปิดระบบจะยาวพวกนี้แล้วกันนะฮะ ไม่รู้ว่ามีระบบอะไรบ้างเนาะ ก็เล่นๆไปแล้วกันนะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องตัวเกมด้วยนะเป็นเกมใหม่นะฮะซึ่งเปิดเมื่อวานแต่ว่าเลื่อนการเปิดนะฮะแล้วก็มาเปิดวันนี้เล่นได้แต่กระตุกมากแต่ตอนนี้เล่นได้แล้วผมก็เลยอัดคลิปตอนกลางคืนนะฮะก็มา ดูกันแล้วว่าระบบเป็นยังไงบ้างเนาะ เนี่ย เป็นการ์ตูน IP ชื่อดังภาพก็อย่างนี้เลยนะฮะ เนี่ยมันให้ใช้ท่าไม่ตายอะไรไม่รู้นะผมก็ไม่ได้ใช้เลย นี่ครับผม น่ารักดีนะฮะเปี้ยงโอ้โห นึกว่าจะไม่แรงนะฮะดูดิ ตัดภาพมาเป็นกราฟิกอลังการมากนะฮะผมก็นึกว่าเอ๊ะทำไมมันให้ตีไปตีมาวะผมมาดูว่าเอ้ามันใช้ท่าไม่ตายได้นะฮะ นี่ครับผม ก็เป็นเกมที่น่าสนใจอีกเกมหนึ่งเลยนะ แต่ไม่รู้ระบบกาชาจะเป็นยังไงนะผมเนาะ อันนี้เร่งการคุยนะฮะเร่งการคุย เนี่ยกด skip ข้ามได้ปึ๊ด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 นะฮะ น่ารักไหมน่าเล่นไหม สำหรับคนชอบเซิร์ฟนอกนะฮะ เกมนอกเนี่ยเหมาะเลยนะฮะภาพสวย คิคุอาโนเนะตัวละคร SD น่ารักมากนะฮะ ต่อไปเรามาต่อสู้เอ้าเจอกับหมีนะฮะผมตะกี้เรา ได้เพื่อนร่วมทางมาเนาะ เนี่ย ถ้ามันเร็วไปก็กด ให้เหลือคูณ2ก็ได้เนาะ ดูท่าไม่ตายนะฮะจะใช้อะไรนะฮะ มันจะมีท่าของมันอยู่เห็นไหม นี่ใช้แล้วไปยัง ได้ กดทีละอันนะใช้พร้อมกันไม่ได้ นี่เดี๋ยวดูท่าไม่ตายตัวอื่นก่อนนะฮะ ไปยัง ไกลละแถบไม่ตายจะขึ้นแล้วครับผม ดูท่าไม่ตายตัวนี้นะฮะ เป็นไง สุดจัดเนาะภาพโอเคมากนะฮะ เล่นแบ๊วๆได้นะครับผมเกม <laughs> ภาพแม่งโคตรน่ารักนะท่าน เนี่ย ได้อยู่นะถ้าคนชอบแนวการ์ตูนเนี่ย ของมันก็ไม่ควรพลาดเนาะ ไม่รู้ว่าผมไม่เคยดูการ์ตูนเนี่ยแต่ว่าน่าจะสนุกมากนะดูทรงแล้ว ผมไม่ค่อยมีเวลาหรอกครับผมหาแต่เกมใหม่มาเรื่อยๆนะแนะนำเกมน่าเล่นเรื่อยๆเกมไหนที่ผมชอบผมก็จะเล่นยาวๆหน่อยนะ ตอนนี้เกมเล่นยาวๆก็จะมีวันพีซนะฮะ เรารอถังซาน 3D กับ Summoner War Chronicle นะฮะอย่างที่เราต้องการนะฮะ อันนี้ก็แจกของรางวัลนะฮะ คือภาพมันจะมีเหมือนพิกเซลหน่อยๆนะ เห็นไหม ของรางวัลกับตัวละครหมีตะกี้นะฮะค่อนข้างจะมีเหมือนภาพ เหมือนมีพิกเซลหน่อยนะฮะ โอเค นี่ฮะไม่ต้องห่วงแล้วมีภาษาอังกฤษกำกับอยู่ข้างล่างนะฮะนี่มีกระชานะฮะ ของรางวัลตรงไหนเอ่ย เขาให้เปิดกระชาก่อนเลยนะผมเนาะ ไม่รู้จะแจกไหมน่าจะแจกอยู่นะเนี่ย น่าจะแจกกระชาอยู่10แจกป่ะ อ้าว อ้าวเงียบเลย กำลังโหลดนะฮะนึกว่าจะค้างอีกนะฮะเซิร์ฟเวอร์คนมาเล่นเยอะครับเกมเปิดเนาะ ดูเซิร์ฟเวอร์อุ้ย ระบบกาชาค่อนข้างจะสวยนะฮะ ไอกาชาไม่ว่าจะมีกิวอยู่หรือเปล่าแค่นั้นเองนะฮะไม่ใช่เกมฟาร์ม bot นะ ได้แล้วครับหนึ่งตัวอุ้ยแจก5ดาวเลยครับท่าน ไม่รู้ว่าไอ้นี่เก่งหรือเปล่านะ โอ้โหการันตี5ดาวมาเลยว่ะ แจกครับ4ดาวอีก1ตัวนะฮะ ก็ถ้าถึงจังหวะนี้ถ้าจะรีก็ต้องรีอะเนาะถ้าใครอยากจะรีเนาะ รีก็ลองล้างไฟแคทดูนะฮะ ผมไม่รู้ว่าเก่งไม่เก่งแต่ผมลองใช้ให้ตัวนี้นะ แหมกลับไปที่บ้านเนาะ เวลามันให้ทำอะไรมันจะเป็น จอมืดๆแล้วก็เป็นสีขาวๆเนาะแล้วก็เข้าไปรับตรงนั้นเนาะ อันนี้ก็ เห็นไหม มันบอกให้จัดปาร์ตี้จะเป็นจอขาวๆตรงนี้เห็นไหมตรงนั้นก็จะเป็นมืดๆเนาะตรงนี้จะเป็นสว่างนะก็กดไป เนี่ยตั้ง มีภาษาอังกฤษด้วยนะ ไม่ใช่มีญี่ปุ่นอย่างเดียว เราอยากได้ใครมันให้เลือกตัวนี้ว่ะ ทำไมวะ เนี่ยมีภาษาอังกฤษบอกอยู่นะ แปลก อ๋อมันเป็นเล่นธาตุเดียวกันนี่ไงสายเดียวกันจะได้บัฟโอเคนะรู้แล้ว รู้ละ <laughs> ไม่รู้ก็ต้องรู้อะนะฮะ เดาเอานะฮะว่าเกมหลายๆเกมก็ไม่ได้มีอะไรยากเนาะ เนี่ยผมรอจะรับของอยู่เนี่ยนี่ quest อ้าว ทำไงอะตอนเนี้ย จะเอาตัวอื่นลงไม่ได้ลงซะงั้น คือตัวละครมันจะเป็นมีพิกเซลหน่อยๆนะในการฉากต่อสู้อะ อย่างเช่นตัวหมีตะเกียนะฮะ ก็ยังเร็วกว่าแต่ก่อน ยังเร็วกว่าไม่แหลกนะฮะ นี่มี3 wave นะครับผม เลี้ยง damage ดีๆนะผม เลี้ยง damage เราดีๆ ไปโจมตีธรรมดาไปก่อน อันนี้ใช้ดาบธรรมดานะผมนี่ skill พอมดเวทปล่อยไป เอ้าทำไมไม่ตีตัวเดียวกัน ผ่านแล้วนะฮะ โอ้ด่านนี้ง่าย ใช้ท่าไม่ตายเลยผม มาท่าไม่ตายของเรา ไปยังมาออกมาเลยครับ cutscene โอ้โหดาบ ผ่ามิตินะฮะ แม่งโคตรแบลนะฮะตัวละคร เนี่ยโหลดนานอย่างเงี้ย เซิร์ฟเวอร์มันยังไม่เสถียรไม่ใช่จะไม่เสถียรหรอกครับคนมันเล่นเยอะนะฮะ เมื่อวานก็ล่มนาทีนึงนะฮะวันนี้ก็เปิด เลื่อนมาเปิดวันนี้ก็ยังมีอาการหน่วงๆอยู่เนาะ เห็นไหม จะให้ดูตัวละครใหม่ผมสักหน่อยนะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปไม่ใช่อะไรครับผม เอาเร็วๆสิครับผม เฮ้ย โหลดนานจัดแล้ว เดี๋ยวนะฮะ นี่แหละผมก็ไม่อยากจะเปิดระบบ stream เพราะว่ามันยังหน่วงๆอยู่เนาะ คนมันเล่นเยอะท่านขออภัยด้วยนะ จะให้ดูตัวผมสักหน่อยนะฮะ สาเปิดได้5ตัว5ดาว เฮ้ยเร็วๆดิ เฮ้ย โอ้โธ นึกว่าแก้ไขแล้วคนมันเล่นเยอะครับเกมมันน่ารักนะฮะ โอ้ยังไงต้องขออภัยจริงๆนะฮะตัวละครผมแล้วของแจกนะเดี๋ยว พรุ่งนี้ถ้าระบบดีแล้วเดี๋ยวผมจะนะฮะ นำเสนอยาวๆเลยนะเปิดระบบยาวๆนะเพราะมันมีภาษาอังกฤษด้วยไม่รู้ว่าจะมีระบบ guild war หรือเปล่านะแต่ว่า คงจะไม่ได้แล้วแหละดูทรง <laughs> ขออภัยด้วยนะท่านนะขออภัยจริงๆนะฮะ เอ้ย แย่เลยแบบนี้ เอาละครับยังไงมันก็ค้างอะนะยังไงก็ ไปไม่ได้ว่ะ สา ผมว่าแล้วมันยังมีปัญหาอยู่เนาะ เดี๋ยวผมลองอันนี้ดูก่อนนะ ลองออกเข้าใหม่ไหม ลองออกเข้าใหม่ไหมเป็นยังไงนะฮะ ระบบมันก็อย่างว่าเนาะ ต้องขออภัยอย่างยิ่งเลยนะท่าน ใครมาเล่นก็ถ้ามันค้างก็ลองดูแล้วกันมันมีเซิร์ฟเดียวนะผมว่าเนี่ยนะ เอาแล้วไง <laughs> เอ้ยตอนแรกไม่เป็นนะผมยังเล่นได้สบายๆอยู่เลยนะ เอาละครับแสดงว่าระบบเขาคงจะมีปัญหาหรือไม่ก็อาจจะปรับปรุงก็ได้นะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันถ้าเล่นได้ก็จะเอามานำเสนอเนาะเกมน่าเล่นนะ ยังไงก็ขอบคุณที่ รับชมคลิปวันนี้ขออภัยด้วยอัดสดนะไม่ได้อัดคลิปอย่างใดนะตัดต่ออย่างใดก็เจอกันใหม่ คลิปหน้าคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม